พร้อม
รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาแล้ว โอ้ มีคนรักสุขภาพนะคะ ดื่มนมตอนเรียนวันนี้ พร้อมยังคะ อ่าคำถามเอาคำถามแต่ละข้อนะคะ
พร้อมพร้อมแล้วค่ะ
จะมีมูลค่าหนึ่งร้อย บาทนะคะ แบงก์กาโม่นะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ให้เขียนนะคะ เฉพาะ A B หรือ C หรือ D นะคะ ลงไปใส่สมุดของเราไว้นะคะ เราจะเฉลยไปทีละข้อด้วยนะคะ ข้อหนึ่ง ปัจจัยข้อใดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ A ดิน หิน แร่ B อาหาร น้ำ อากาศ C หิน กรวด ทราย D แสง ความร้อน อุณหภูมิ เอาข้อไหนเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ A B C หรือ D เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เฉลย อ่ะเด็กๆตอบข้อไหน
แล้วค่ะ
ตอบข้อไหน
ดี
ข้อบีครับ
ดีครับ
อ่ามาดูเฉลยนะคะ ก็ B ใครใครตอบข้อ B เขียนท้ายตรงท้ายคำตอบเราหนึ่งร้อย แทนการเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ เขียนหนึ่งร้อยได้เลย ต่อไปค่ะ ใครไม่ถูกศูนย์นะคะ ใครตอบไม่ถูกใส่เลขศูนย์นะคะ ไม่ใช่ใส่หนึ่งร้อยเหมือนเพื่อนนะ โอเค ข้อสอง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของสัตว์ ข้อใดช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและทำงานได้อย่างปกติ A น้ำ B น้ำ อากาศ C อาหาร น้ำ D อากาศ อาหาร อ่า ตอบเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เฉลยนะคะ อาหารนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ อาหารช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็น้ำช่วยให้การทำงานของร่างกายนะคะ เป็นปกติ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ อ้าว ลืมบอกเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้ใครถูกนะคะ ให้เขียนหนึ่งร้อยนะคะ ใครผิดใส่ศูนย์นะคะ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นประโยชน์ของอากาศที่จำเป็นต่อสัตว์ A ใช้หายใจ B ใช้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว C ให้ร่างกายแข็งแรง D ให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ อ่า ตอบเสร็จหรือยังคะ อ่า เสร็จแล้ว
ค่ะ
ใครเสร็จแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเฉลย อ่า ใช้หายใจนะคะ ใครถูกใส่หนึ่งร้อยค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งเอานมไปไปทิ้งเห็น เห็นเห็นเห็นทุกคนตอบ
ใครไม่ถูกใส่ศูนย์ ใครตอบไม่ถูกใส่ศูนย์
ตอบ ตอบมั่ว ตอบข้อเองถูกเลย
อะไรนะ ต่อไปค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นหนูเพิ่งเอานมไปทิ้งแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็หนูหนูกลับมาหนูเห็นคนตอบตอบหมดหนูหนูหนูตอบมั่วๆหนู ข้อเอหนูถูกเฉย
โอ้ โอเค ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดเป็นอากาศที่สัตว์ใช้ในการหายใจ A แก๊สออกซิเจน B แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ C แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ D แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ กินข้าวเที่ยงว่าเป็นยังไงปะต้องมือ โอเคค่ะ เฉลยนะคะ แก๊สออกซิเจน ถูกไหมคะข้อนี้
มีใครเปิดจินตคณิต
ถ้าใครถูกนะคะ
มีใครเปิด
เขียนหนึ่งร้อยนะคะ
มีใครที่ที่มีจินตคณิตอยู่ด้านข้างไหมู
ใครผิด ศ นย์นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ
มีไหมคะ
ถ้าต้องการเลี้ยงวัว ต้องเลือกอาหารข้อใดให้วัวกิน A
ถ้าคนที่เรียนจินตคณิตอยู่ด้านข้าง
ปลา B เนื้อไก่
ไมค์นะลูกนะเพราะว่าเสียงมันจะเข้ามา
C กุ้งฝอย
ในห้องเรียนเราเนาะของต้นคิดเหรอต้นคิดใช่ไหมคะโอเคถ้างั้นคุณครูให้หนูปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ
D หญ้า อ่า เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
แล้ว เอ เฉลยหญ้าค่ะ
เย่ถูก
อ้าวใครใครใครถูกหมดได้ห้าร้อย
โอเคครับเด็กๆคะวันนี้
ถูก
ใคร
เดี๋ยว
หมดครับถูกหมด
ผิดหนึ่งข้อได้สี่ร้อยใครผิดสองข้อได้สาม
ถูกหมดค่ะ
ร้อยใช่ไหมคะ
นะคะเดี๋ยวครูจะขึ้นหนังสือให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะแล้วครูกวินกับต้นคิดกับตีเวนออกมาแล้ว
โอเค
เปิดไม่ต้องเปิดไมค์นะคะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาอ่านบทที่สามพร้อมกันนะคะพออ่านบทที่สามเสร็จแล้วคุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดทบทวนเนื้อหานะคะเด็กๆพร้อมหรือยังอนุญาตต้นคิดคนเดียวนะคะที่จะปิดไมค์ไว้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพอเวลาสอบคุณครูจะให้ต้นคิดเปิดไมค์สอบของเพื่อนเหมือนกับเพื่อนนะลูกนะเพราะว่าถ้าหนูเปิดตอนนี้เสียงเสียงจินตคณิตก็จะเข้ามาชมในห้องเรานะลูกนะนอกนั้นเปิดไมค์นะลูกนะมองที่จอค่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาอ่านบทที่สามพร้อมกันเริ่มเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยค่ะ
เด็กแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆรอแป๊บนึงนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอ่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของ
อ่าเด็กมองที่ เอาถูกเลยลูกนะ ต่อไปลูก รู้จักทำ
กระต่ายไปแล้วใช่ไหมคะ
เพื่อ เยี่ยมต่อไปลูก
ทีนี้วันนี้เมื่อวานได้ยินมีเด็กบางคนนะคะทำงาน
ชู
ล่วงหน้าเพื่อนไปก่อนแล้วนะคะ แต่วันนี้ให้ทำทบทวนไปพร้อมเพื่อนนะคะ
น้อง
เด็กๆ
สองเรี
เด็กเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ
เพื่อน เอ
เราวันนี้เราจะมาทำแบบ
ต่อไปไล่ทีละคำลูกมา
ฝึกหัดนะคะ
ไป ตัว โต เรา กัน เป็นแอแอ หน้าต่อไป
หน้าที่ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มาไล่เนื้อเรื่องลูกพร้อมกันภูผา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ทาง โใบ
คุณจิมขอเช็คเปิด
บัว ไป หาเด็กเด็ก
ครูครับแต่หน้ายี่สิบสามหนูทำแล้วครับ
นะนั่นแหละไตรรัตน์บอกว่าไตรรัตน์ทำแล้ว
ช้า
ได้ยินแม่บอกอยู่ แต่ทีนี้วันนี้ให้เช็คไปพร้อมเพื่อนนะ ไม่ต้องปิดนะ ไตรรัตน์สองพันยี่สิบเอ็ดนะ ไตรรัตน์พิชัย เปิดกล้องเหมือนเดิมนะ
เด็ก
เด็กทำเสร็จก็ให้เช็คตามเพื่อนนะคะ
เรียกใบ
โอเคได้แล้วลูกโทษด้วยลูก
บัว ไก่
ครูจิม
จ้อง
โอเค
เพื่อน ช้าง
เห็นหรือยังคะที่หน้าจอเด็กๆ
วัว ลูกช้าง
เห็นแล้วครับ
โอเค มันจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ
ดีใจ
ข้อที่หนึ่งนะคะ
เรา
สัตว์แต่ละชนิดกินอะไรเป็นอาหาร เขียนวงกลมล้อมรอบภาพนะคะ ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่าทำเลยนะคะ
แล้วก็
ให้เวลาทำสามนาที
ไปตาม
เยอะไปไหม สามนาที
เราอ่านเรื่องนี้
มันเยอะไปครับ
โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ครับ โอเค หน้านี้เยี่ยมมาก
สาวิตรีทำเสร็จหรือยังลูกทำให้เสร็จก่อนแล้วก็เรียนนะคะ อ่ะทีนี้เราจะไปที่แบบฝึกหัดกันลูก สาวิตรีคะทำให้เสร็จก่อนเข้าชั้นเรียนนะคะ อ่านให้เสร็จก่อนเข้าชั้นเรียนนะลูกนะโอเคค่ะเดี๋ยวต่อ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
ง่ายมากคุณครูทำเสร็จแล้วเราจะไปต่อเลยนะคะ อ่า หน้านี้ค่ะ ข้อที่สอง กบต้องการที่อยู่อาศัย ลากเส้นพากบไปยังแหล่งที่อยู่นะคะ ห้ามเจอทางตันนะคะ
แปดเมื่อวานเราทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปให้ถูกนะถ้าทางตันแล้วต้องเลี้ยวใหม่นะคะ
มีใครที่อยากให้ทำหน้าที่สี่สิบแปด จะต้อง
ครับทำเสร็จแล้วครับ
โอเคเยี่ยมมาก
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปออกแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเก้านะลูกนะ วันนี้เราจะ
เสร็จแล้ว
ทำ
ไปเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ
เสร็จแล้ว
นะคะหน้าที่สี่สิบเก้า อ่าเห็นไหมหน้าที่สี่สิบเก้า หน้าที่สี่สิบเก้า
เสร็จแล้วค่ะ
หน้าที่สี่สิบเก้านะคะ อ่าเรามาฟังคำอธิบายของหน้าที่สี่สิบเก้าลูกนะให้เด็กๆทำอะไรง่ายนิดเดียวค่ะข้อสี่บอกว่าให้เด็กๆมองภาพแล้วก็
อ่าทีนี้ค่ะข้อที่สามนะคะ
มาดูภาพกันลูก มีหนึ่งภาพ สองสามและก็สี่
ข้อที่สามนะคะ
นะคะ นี้มาดูประโยคแรกเด็กๆตั้งใจฟังนะเด็กๆต้องหาคำย่อยด้วยนะคะนอกจากโยงเส้นแล้วนะคะ
นักเรียนเลือกสัตว์ที่กำหนดนะคะสองชนิด จากนั้น วาดภาพหรือหาภาพสัตว์ที่สนใจลงมาติดลงในกรอบนะคะ
ประโยคแรกบอกว่า ลูกช้าง งวง ค่ะ ลูกช้างชูงวงนะคะ
และสืบค้นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต
เด็กๆก็จะโยงไปที่ภาพลูกช้างชูงวง
สัตว์ที่เขากำหนดให้มานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด
โยงเลย ไง ใบโบกกำลังชูงวงอยู่นะคะ
หกชนิดนะคะ
อ่าโยงเลยค่ะ
ทีนี้ครูจิ๋มให้เด็กๆเลือกนะคะสัตว์ที่ชอบมาสองชนิดนะคะ
ใบโบกนะคะ ลูกช้างชูงวงนะคะ ต่อไป
แล้วทำลงในหน้าที่ยี่สิบห้าหน้านี้ค่ะ
ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปบอกว่าเด็กๆดูภูผา เด็กๆดูภูผานะคะเด็กๆโยงไปที่ภาพเด็กๆดูภูผา เห็นไหมแบบฝึกหัดของเราง่ายนิดเดียวนะคะ
โอเคเลือกหรือยังคะตอนนี้
ครูจะขอไปต่อ ประโยคต่อไปเลยนะคะถ้าใครไม่ตั้งใจไม่ดูจะไม่ทันนะจ๊ะ อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาเรียนหนังสือเด็กๆต้องมีสติมีสมาธิลูกนะอยู่กับแบบฝึกหัดของตัวเองอยู่กับบทเรียนของตัวเองนะคะ
ทีนี้ครูจิ๋มจะเลือก ตัวอย่างนะคะ ครูจิ๋มจะเอา
ต่อไปประโยคต่อไปบอกว่า ใบบัวไปหาเด็กๆนะคะใบบัวไปหาเด็กๆนะเราก็โยงไปที่ภาพใบบัวไปหาเด็กๆ
อะไรเนี่ย
นี่ใบบัวไปหาเด็กๆค่ะ
อะไรเนี่ยเด็กๆ
แล้วประโยคต่อไปนะคะไก่จ้องใบบัวและใบโบก นะคะไก่อยู่ไหนเราก็โยง
อะไรคะ ไตรรัตน์ทำยังหน้านี้
ไก่
ยังครับ
อ่ะทำยัง
ไก่จ้องใบ
ยังก็ทำด้วยเร็วๆตัวใหญ่เดี๋ยวแม่
ปลาครับ ปลา
ทำครับ
ทำหาย
ปลาครับ
โอเค
นิดเดียวถ้าใครตั้งใจทำตรงตามครูนะคะเด็กๆก็จะเขียนพร้อมกับคุณครูเลยครูขอทบทวนลูกนะ
อันนี้ครูจิ๋มยกตัวอย่างปลานะคะ เด็กๆเอาสัตว์ที่ตัวเองชอบนะคะที่เขากำหนดให้อ่ะเลือกเอา
ประโยคแรก ช้างชูงวงนะคะก็จะโยงไป ลูกช้างชูงวง
ทีนี้
ประโยคที่สองเด็กๆดูภูผา
ครูจิ๋มก็จะเพิ่มนะคะชื่อ
ก็โยงไปที่เด็กๆดูภูผานะคะ
ชื่อสัตว์นะคะ
ประโยคต่อไป ใบบัวไปหาเด็กๆนะคะก็โยงไปที่ใบบัวไปหา
ครูจิ๋มก็จะบอกว่าปลา
ประโยคสุดท้ายไก่จ้องใบบัวและ
อ่าปัจจัยที่จำเป็นนะคะ
นะคะเด็กๆก็จะ ภาพไก่จ้องใบบัวแล้วก็ไหมคะ
ก็จะมีน้ำนะคะ
เราได้ทำหน้าที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อากาศ
ทุกคนรู้สิทธิ์ของคุณครูนะคะ
ทีนี้อาหารนะคะ
ต่อไปเราจะไปต่อกันหน้าต่อไป
ครูจิ๋มจะยกตัวอย่างด้วยอย่างนี้
สิบเก้าและต่อไปเราจะไปหน้าที่ห้าสิบ
เช่นอ่า อ้าวปลากินอะไรเป็นอาหารไตรรัตน์
หน้าที่ห้าสิบมาแล้วค่ะเด็กนี้ได้
อืมกิน
กินอะไร
ไม่รู้
หน้าต่อไปนั่นเองนะคะเรามาดูกัน
ฮะ กินกิน
หน้าที่ห้าสิบเด็กๆทำอะไร
กินสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กกว่าปลาได้ไหม
หน้าที่ห้าสิบบอกว่า ข้อห้าดูภาพและ
กินได้ไหมคะเด็กๆ
ตัว
กินได้ กินได้ค่ะ
กินพืชน้ำได้ไหมคะ
ดูภาพและตัวอักษร
ฮะกินได้ไหม
แล้วเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ
กินพืชน้ำที่อยู่ในน้ำกิน
จาก นะคะแล้วก็มีตัว
สัตว์นะคะ
การเรียนให้เป็นระเบียบไม่เป็นคำนะคะเราก็จะมา
สัตว์
เขียนคำ
กินสัตว์น้ำขนาดเล็กนะคะ
เราจะมาเขียนคำให้ถูกภาพนะคะ
อย่างนี้คือตัวอย่างอาหารที่เขากินนะคะ
ภาพแรก แต่ตัวหนังสือมันอ่านว่า
เด็กๆยกตัวอย่างด้วย
ซึ่งคำว่าหางสะกดเป็นหออาหา หางอหา
ไม่ตรงเส้นเลยไม่เป็นไร เขียนไม่ตรงเส้นเลยวันนี้
เขียนไปพร้อม
สองภาพนะคะไตรรัตน์เสร็จยัง
ภาพที่สองภาพรวมนะคะ
ไตรรัตน์ใช้โน้ตบุ๊กเรียนอ่ะไตรรัตน์เอาให้ครูจิ๋มดูด้วยว่าไตรรัตน์ทำงานจริงไหม
เราจะต้อง
เอาให้เห็นมือให้เห็นหนังสือ
มัวงอวัว
แบงค์ทำเสร็จทำยัง
ก็ความให้ นะ
ค
ค่ะภาพต่อไปคือภาพช้างใช่ไหมคะแต่
รูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
อาชา ชาไม่โอชา
สวยจังเลยโอเคครับระบายสีด้วยทีนี้ครับ
ภาพต่อไปนะ
สวยสวยวาดสวยมากระบายสีแล้ว
ภาพต่อไป
ใครทำวาดภาพเสร็จแล้วก็เขียนเสร็จนะคะให้ระบายสีด้วยนะลูก
เป็นภาพของภูผานะคะ ให้มัน ใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนคำว่าดีใจอย่างถูกต้อง สะกดยอ อีดีจอไอ ใจนั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียนคำว่าดีใจให้ถูกต้อง เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบนะคะ ว่าหน้าที่ห้าสิบมีคำว่าอะไรบ้าง นะเขียนแบบฝึกหัดเองนะ คำแรกภาพแรกคำแรกนะคะก็คือหาง งวง ภาพต่อมาคือช้าง ภาพต่อมาคือภูผา และภาพสุดท้ายนะคะคือภาพดี
อ่าตอนนี้คือจิมรอได้นะคะเด็ก
โอเค
ครูครับหนูหนูระบายสีเหรอครับ
ๆโอเค เดี๋ยวรอเพื่อนเนาะอ่ะต่อไป แต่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 ละ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ แล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วครับ
นำเสนอหน่อย
เสร็จแล้วนะคะ
รอเวลาเพื่อนทำเนาะนำเสนอใครเสร็จแล้วนำเสนอชิ้นงานตัวเองค่ะ
วันนี้เราจะตอบ
อ่า ทำอะไรเดี๋ยวอ่านให้ฟังหน่อยพูดให้ฟัง ว่าสวยๆเดี๋ยวทำไมระบายสีไม่สวยเลย
ไล่ไปทีละหน้า
อ่าทีนี้ใจรัก
เธอทำเหมือนเขาเลยอ่ะ
อ่านให้เพื่อนฟังหน่อย สัตว์ชนิดที่หนึ่งไตรรัตน์วาดอะไรครับชื่อสัตว์อะไร
ชื่อสัตว์คือนก ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือที่อยู่อาศัยป่า อาหารเช่นเมล็ด น้ำ อากาศ
โอเคครับ
คือของ
อ่าต่อ ต่อไปค่ะอินดี้ครับ อ่าอินดี้นำเสนอชิ้นงานของตัวเอง
ให้ถูกต้อง
โอเคครับเยี่ยมมากอ่าอ่านให้ฟังด้วยครับ
สัตว์คือปลาปัจจัยที่จำเป็น
อ่ะเปิดเปิดเปิดลูกเปิดไหมอินดี้
ข้อคอ ไม่คอ
โอเค
<coughs> ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือ
ทางผู้หญิง
น้ำ อากาศ อาหาร เช่น พืชและแพลงก์ตอน
โอเคเยี่ยมมากครับ
นก ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือน้ำอากาศ น้ำอากาศ อาหาร เช่น หนอน แมลง พืช
โอเค อ่ามีใคร อีกไหมเสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้วครับ
คอ อู
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเลื่อนขอเลื่อนดูก่อน ใครลูก
ผมครับ
ตอนนี้ครูจิ๋มเนี่ยใครกิตติทีเหรอลูกเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ยแล้วมากินที่แม่แก้หายแก้ส่วนนี่แม่
โอเค
ตอนเด็กเลยนะ
กิตติที
สูงเลย
ใบบัวมีงาใบบัวไม่มีงานะคะ
อ่ะกิตติทีอ่านเลยลูก
ต่อไป
ครับเสร็จแล้วครับ
สัตว์ป่า
ครับ
ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือ
จิมครับผมเสร็จแล้วครับ
น้ำ อากาศ อาหาร เช่น กินพืชน้ำ พืชสัตว์ เห็ด ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรง ชีวิตและการเจริญเติบโตคือ อาหาร น้ำ อากาศ เช่น แมลง
โอเคครับ ต่อไป
ต่อไป เป็นคำว่าแม่ ตรงกลางค่ะ
ครูจิมครับผมเสร็จแล้ว
อ่าแบงค์
ต่อมาใบบัวแล้วก็ใบบัว
ขอดูงานแบงค์หน่อยครับ
อ่าเขียนสวยๆลูก
นกครับ นกครับ
ครับนกอ่านเลย
กินซากพืชซากสัตว์ครับ
นกอะไรลูกกินซากพืชซากสัตว์
ครับหน้าจอผมดับครับ
โอเคครับ
นกเยี่ยว นก ไม่เห็น
โอเค
ว่าวัวให้หมด ให้หมด
อ่าโอเคครับแบงค์
ทีนี้เรามาต่อกันได้
อินดี้
ต่อไปค่ะน้องเก
อินดี้เธออย่าเล่นไมค์
ล
อินดี้ถ้าเห็นเธอเธอปิดปิดไมค์รัว
เกล
เขาปิดเขาเขาคือหน้าจอเขาดับเองไง
อ่าทีนี้น้องเกลค่ะฟังน้องเกลนะคะเด็ก
เออ ได้ละ
กระต่ายค่ะ
ๆค่ะ
ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคืออาหาร
อ่ะ
น้ำ อากาศ ที่อยู่อาศัย กินหญ้า
โอเคค่ะ
ประโยคที่สองลูกเด็ก
ต่อไปนกค่ะ
ค่ะ
อะไรคะทั้งสองตัวเลย
ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือน้ำ อากาศ อาหาร ที่อยู่อาศัย อยู่สร้างรังตามต้นไม้ กินหนอน
โอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ลูก
ต่อไปค่ะใครใครจะเป็นคนต่อไป
ช้างอ ช้าง
เอ่ย
ช้างช้างช้าง ลูกช้าง นั่นเองนะคะ
ใครเสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
ประโยคต่อไป ใบโบกใบบัวเป็นใบโบกใบ
น้องเอิญเหรอคะโอเคค่ะ
เป็น เพื่อนกัน
เอิญอ่านเลยลูก
นก ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือ อากาศ น้ำ
เราก็จะได้ประโยคที่สอง
ที่อยู่อาศัย
ค่ะ
อาหาร คือ หนอน แมลง ปลาตัวเล็ก ปัจจัยเป็นต่อการดำรงชีวิตและอากาศ
ค่ะ
น้ำ
นะคะ
ที่อยู่อาหาร อาหารคือ แมลงต่างๆ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
ครูขอเรียกว่ากระดาษลงก่อนนะลูกนะเรากระดาษลงเวลาเราอ่านได้อ่านลงให้ฟังเลย อยากให้เด็กๆมองเห็นทุกคำเลยนะคะ ครูขอเรียกชื่อแล้วอ่านเลยนะลูกนะ เวลาเด็กๆอ่านเด็กๆอ่านแบบนี้นะลูกนะไล่ชีวภาพเดี๋ยวครูจะชี้เมาส์ให้ไปนะคะเวลาอ่านสอบอ่านแบบนี้ พ่อแม่ครูขา ใบโบกใบบัว เด็กๆดู
อ่าเด็กๆมีใครอีกไหม
ขา เด็กๆดูรูปช้าง ใบโบกใบบัวเป็นเพื่อนกัน นะคะอ่านแค่นี้ลูกวันนี้นะคะ